เอา
เอาด้านเขาจะรำแล้วนะเห็นบ่
รำจะรำแล้วโอ้ย
นั่น จริงเลยแล้วนั่นมาแต่ของเล่นบ่นะจริงอีหลีเหรอ แบ่งลูกเอาเด้
อยากได้อะไรอย่างไรก็บอกลูกบอกหลานนะเจ้าค่ะปฏิบัติต่อลูกหลานมีโชคมีลาภนะปู่ขาเจ้าค่ะ
อ มาลำเด้อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับวันนี้ผมเดินทางมาที่วัดบ้าน ท่าด่านนะครับ เพราะว่ามาชมบารมีของปู่นาคราชนะครับ วันนี้ก็เป็นการ บวงสรวงถวาย ข้าวของนะครับ ให้ปู่นาคราชนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ เข้าไปชมกันใกล้ๆนะครับ วันนี้ก็จะพา FC พาคุณผู้ชมนะครับ ไป หาเลขเด็ดๆเนาะให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ที่ชมกันอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ คนสุรินทร์ทีวีนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันเด้อกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
คุณบิดามารดาคุณมวยราศีรสารชื่อเปรียบรำองชื่อคานาสาคุณเอชื่อรามอิเกียนิมนองพุทธรังธรรมรังสังโฆรังองอิเกียสมเด็จเนี่ยคุณบิดามารดาคุณครูมวยราศีรสารชื่อเปรียบรำองมุจุคานาสาคุณเอชื่อรามอิเกียนิมนองสูงโซกบางหัวจุงกงมูลม่วงบวงสรวงเนียงเทปดาอันตริเคจาเตียงเปแผ่นใดบไดภูมิปัตตภีกลารโหเทปดาโนอากาเปรียเมเคียเทปดาตือเตียงประไมอาศัยโนกนงปูเฮียโจมัวจูเจียกเซนตาเสยวิมาเนจาโนกนองวิเมียนสถานตุยตมบวมูลม่วงประชุมดอตือตีกนองวิเมียนสถาน บอนเมียนประชุมครบคเนียกาเมจาเทปดาเรียกสาสรกสรกสรองระบระบองกังกานำสันเตียเทพธิดาเตียงหลายมูลมวงประชุมการตรุวนาคหาเนกิหาวตุมหิเคเตจาเทปดาโนไอดอดอเทตุเชตุมเปรียตุมกมุมปรองลำพวง นงแสจำกาจะบานอมนำเทปดาประจำภูมิภพพรหมสกลจุมจักรวาลทลาทลาอิสเมจาเทปดาโนไอดอคือกอจันลอดตึกบังสตึงพวงเกียอันเจิญโมเกียอธิปไตยในยืงคันตปนาคาจาเยกวดตัวมหารวงจวงเงียเกียอันเจิญเทปดาติทันตาสถิตตอบสถานสันติเตกัน แต่ใช้จุดใจเขาไหม
จุดแจกเลยป่ะครับ
ไม่อีกนะ
<laughs>
ให้เอา มันจะพอไหมล่ะ
ประหลัดขิกใหญ่นะครับคุณผู้ชมประหลัดขิกใหญ่นะครับใหญ่มาก
เราไม่มาอีก ไม่ยากจัง
องค์ปู่เข้าบ่
ไม่รู้อยู่ๆเขาก็เป็นเขาเองแล้วเนี่ยอยู่เขาก็เขาว่าเขาง่วงนอนนั่น
ไม่รู้ อ๋อ ฮะ
มาแล้วจริงๆเลยนะ
ครับ มาแล้วจริงๆ พญานาคมาแล้ว
รำแล้วนะ เอามั่วนี่มั่วมา
เอา
นะว่าแล้วว่าเห็นมันอ้วกจนมันอ้วกเป็นจนว่าแปลก
ครับ หายเอา
เอาร่านเขาจะรำแล้วนะเห็นบ่เรามีอยู่ก็ว่า
รำจะรำแล้วโอ้ย ครับ เอาอันนั้นเลยโทรศัพท์
นั่นโทรศัพท์เขา ถามหวยเด้อบัดนี้ถามหวยเด้อไทยเก่งจริงก็บอกหวยเด้
ถามเขาหน่อยครับถามเขาหน่อย ขอโลก ขอ
อลูกหลานไอ้นี่นะ
ถามหวยหน่อย
แม่นแม่นเด้อนะเห็นบ่อยู่ๆเขาก็เห็นสันตั้งแต่อันนี้แล้ว
เออ
เขาสั่นด้วยเขาหาวด้วยนะเขาง่วงนอนก็เลยมันเป็นอะไรวะ
สาธุสาธุใครเข้ามาเข้าพิมพ์สาธุสาธุนะครับ
บอกหวยเด้อไว้คน ใครจริงเด้อก็บอกว่าบอกหวยเด้อไว้
ขอหัวบอกหวยบอกเลขบอกเบอร์เด
ลูกเอานะบ่เจียค้รั้งก็มาโจลปรับเบอร์นะ
อ สาธุสาธุเอาสากมาปูให้หน่อยมีสากไหม
นะ แต่พามาอยู่ๆก็มาเป็นมาเข้า หาอยู่สไลมวนนี่ น่าอาจารย์กินแต่บัดไร บักคล้ายแต่กันไอ้เน่ ไว้นะน้อยปรับเล็กนะสมในสม
ขอให้บอกฮะ
ที่ทำมันอ่อยเต ไว้ปรับไรจ้อ
ถามเพิ่นแน่ครับ
ถามเขาแน่
ถามเขาหน่อยถามเขาหน่อยครับ
มาแล้วมาแล้วปู่ขาเจ้าขามาแล้วมาแล้วปู่ขาเจ้าขาสาธุสาธุปู่ขาเจ้าขาไป
มาแล้วนะ
ไปไป
ส่งเบอร์นะไม่ก็กินรอยดัสใบตรับนะ
ปู่ขาเจ้าขา ปู่ขาเจ้าขา
มนเด้อ
มนจะค่ะมนจะค่ะ
ปู่ขาเจ้าขาขออัญเชิญขออัญเชิญเจ้าค่ะ
สิลงมารับอันเครื่องสังเวยก็ให้มา
มันจะคลานตีในนั่นตีกับพญานาคเด้นั้นมันจะไปในอันนั้นตีนั้น
ได้เจ้าค่ะปู่ขา
นั่น
ลงมาสังเวย
จริงเลยแล้วนั่นว่าแต่ของเล่นบ่นะมาจริงๆอีหลีแล้ว แบงแบงแบง
ไหว้ใครไหว้ใคร
มาจุดธูปนะครับ ขอเก้าอี้ออกหน่อยครับ
เนาะไอ้คนนั่งดูนั่งดูบอกมาปักธูปให้หน่อยมาปักธูปให้หน่อย สาธุสาธุมีอะไรก็บอกนะคะปู่ขาเจ้าขามาแล้วมาแล้วปู่ขาเจ้าขาปู่ขาเจ้าขา
ปรับเด้อประมูลยังเตียนปรับเด้อลูกเอาเด้
อยากได้อะไรอยากได้ก็บอกลูกบอกหลานนะเจ้าขาปฏิปต่อลูก
อเอาพญานาคเจ้านะ
มารับเอาแล้วล่ะ
หลานมีโชคมีลาภนะปู่ขาเจ้าขา
ลูกหลานมารับแล้วเด้อ
จาน
สาธุสาธุไหนเนาะปู่ขาวเจ้าค่ะ
สาธุ ตัวไหนเนาะดูมือหน่อยเด้อ
ตัวไหนเจ้าค่ะ ปู่ขาวปู่ขาวเจ้าค่ะ
เอายังไม่ได้กับเขาบอกเอา
ไม่ได้เลยไม่พอ
เอาตัวไหนเจ้าค่ะ บอกนะเจ้า
เอาเด้อ
บอกมาเจ้าค่ะปู่ขาวเจ้าค่ะปฏิปต่อนะเจ้าค่ะปู่ขาวเจ้าค่ะสาธุ
มา มาปรับ เออรับเฮยเด้อคุณเจ้ารับเฮยเด้อเออ
เอา ลงมาอีกองค์แล้ว
เออ
จบไปเลย
เออ
นะได้เลขอะไร
ปรับเลย
โอ้ลงมาไม่บอกเลขลงมาทำไม
อู้ ลงมาไม่บอกเลข
ยัง
แทนที่อุตส่าห์ดีใจจน
บอกเลข
ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์
ยัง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 
ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์
อ๋อยังไม่เปิดพิธีบวงสรวงชุดใหญ่
นี่ก็สมบูรณ์แล้วถ้าไม่บอกก็จะสมบูรณ์อะไรก็
อ๋อ
อาจจะบวงสรวงชุดใหญ่อยู่
ต้องบอกตัว ถึงสมบูรณ์เออหรือเลขนี้มาก็บอกเด้อ
อาจจะบวงสรวงชุดใหญ่อยู่
เออบอกก่อนถึงจะได้
แล้ว
เออ
จะได้เอาทีละงวดทีละงวดทีละเลข
เออไว้เจ้าต้องปรับเบอร์ให้โดยเสร็จสมบูรณ์เออนุ่นออกพี่เพชรทานไอ้กี่เบอร์หนึ่งบาน
น้องกันนะเจ้าค่ะ
เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ปู่ไหน
บ่มปรับเธอไอ้เจสมบูรณ์เนาะ
องค์ไหนลงมาเนาะเจ้าค่ะปู่ เจ้าค่ะ
ต่อ
ว่าเพิ่นนี่สื่อสาร
ของ
ตัวน่ะใช่บอกปู่บอกไปบอก ที่จำบ่ได้วะ
เห็นหกตัว
เฮ้ยเห็นหกตัวแต่ไม่ต้องมาคุยหรอกทำอย่างนี้
บอกเลขหยังเนาะ
เราจำ
ตัวใหม่ตัวเก่านี่
ยังบ่สวง
ไม่มีเดียวมาเลย
อาจารย์ม่น
ก็บอกอยู่
เอาจุดมาอีกแล้วบอก
ตัวใหม่แล้วตัวเก่าเนี่ย
ตัวเก่าครับ
ตัวเก่าอ๋อ
หนูข้านจากนู่นมานี่นะ
เขามาจุดซื้อน้อยซื้ออะไรกัน
แต่นนมันบ่รู้เลย
ซื้อ
บ่รู้อะไร
รู้แต่หนูหาอยากนอน
อยากนอนอย่างเดียว
มากเลย
อ๋ออยากรำ
ไม่มีเพลงรำหนูก็เลยต้องคลานมาอย่างนี้
อ๋ออยากรำมาก
หนูไม่ได้รำเลย
อ๋ออยากรำแต่ไม่ได้รำ
รำบอกก่อนจะได้ช่วยกันสร้างให้เสร็จเนาะต้องบอกเลขต้องบอกเลข
เปิด ทุนนะเปิดได้
เอามาเดี๋ยวเปิด
เปิดได้หน่อย
บวงสรวงเลย เปิดแล้วยัง
สดเปรียเจิดตรกล หมาเปรียเยกุมาเปรียวิรุณหากาเสนาเปรียรามตือเปรียองบานเจียเปรียบารมัยศูนย์เปรียจัตุโลกบาลเปรียบากสลายกจวงเนียเปรียปรือสนุการเปรียบาทกองเปรียลอยเปรียเวสุวรรณเปรียบาทจันตะเปินเปรียบาทกวงจุมเปรียพรมมุกบูนเปรียรามมุกดอบมัวมัวสอบกรุบเตียงเปรียเธอบรมใบเหมือนบูนเปือนธรรมขันตืบรูปอาเจียจากฐานวิเมียนมัวกวงกนองตีนี้ครัวยืงขยมเจียเนียงเดินการบานเรียบจอประดับประดาแปลงมาเศร้า สารเปอร์ไฟสารเปอร์โรสารเปอร์ยันไรสารเปอร์บาตัววิเนียสันติอเกรสโตตองเปรียภูมิแอโรเปรียเปรียยันนาราเปรียภูมิมหา สวาหะยืมเหวอ่อนอมอ่อนวาดวันทาบนุ่มวันเตียนอนเปียเปียเตียเนียบเตียงฐานาโนเปียตรใส่ของเตียงเมืองเตียงเฮ้ย ต่อมันเจยมอตการโดยสถานยืนทับยืนโยบุญกาปีประดับประรงเรื่องใส่เวทนาเพียงหลายแดงสมุทโนเมียบิริมาปนากำลังไตรจึงสาธุแม่ตังสากันลอยดอยตึงตึง ใจตะเลตะลุตะเลยคือเทพโยใส่หายาเปียเอียน
ใส่ในกระถาง937
93
937
แม่
เนาะแม่นบ่ครับ
จ้า บังมั้ง อ๋อ937
ครับ 937เนาะ
จ้าจ้า
937